สวนพริกไทย
นี่คือ เส้น สวนพริกไทย เส้นเดียวกับอีเวิร์กพอยต์ เวิร์กพอยต์เราเลยมาแล้ว โอ้ที่ว่างเปล่ายังเยอะเนี่ยแต่นี่ท้ายๆแล้วมันก็จะ คนน้อยๆ ลึกหน่อยแต่ยังทำบ้านเช่าได้นะ ให้เช่าที่ดิน
ตรงนี้มันดีมันมีโหนดเชื่อมคือธรรมศาสตร์นี่
โอนไปมันอยู่กึ่งกลางนะอยู่กึ่งกลางเส้น
ใช่
รังสิต ปทุมกับเส้นธรรมศาสตร์เป็นเส้นเชื่อมกัน โอ้โหนี่ที่สวยยังมีทำนาอยู่ อ๋อโซนนี้วัดดาวเรือง วัดบุญบางสิงห์อ๋อหอวังปทุมธานีก็อยู่นี่
ใช่ใช่
โอ้ยไกลเห็นวัดอยู่ บ่อตกปลากัปตัน อ๋อที่วัดดาวเรืองวัดเวฬุวัน โซนนี้ โอ้จะทำสะพานเนี่ย ข้ามไปฝั่งนู้น ป่าจะเย็น ก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรโบราณ จัดว่ารถยังไม่ติดนะคล่องตัวนะเส้นนี้นะเพราะรถยังน้อยนะหมู่บ้านยังน้อย นี่ไงไปโผล่บางปะอินก็ได้บางไทรก็ได้ โอ้มีพฤกษาวิวมาแล้วพฤกษาวิวซอยเวิร์กพอยต์ เข้าทางไหนวะ สวนพริกไทยโอ้มีเซเว่น
เออไป
เจริญแล้วมีเซเว่นมีตู้กดตังค์ด้วย
เออ
กสิกรโอเค ซอยบางพูด วันนี้ร้านขายต้นไม้
อืม
ถึงแล้วโกดังเฟอร์นิเจอร์